สวัสดีครับเต้นวิถีอีสานครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับผมครับสำหรับคลิปนี้พ่อๆกับตัวเลี้ยงนะครับเนาะ เมื่อนี้ก็อยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนาวิถีอีสานทั้งเก่าแล้วครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้ สำหรับเมื่อนี้กำลังจะพาพี่พาน้องนะครับผมครับมาอัปเดตเบื้องน้ำนะครับเนาะสำหรับ สถานการณ์น้ำพี่น้องเอ้ยปีนี้ก็โอ้พี่น้องเอ้ย ถือว่า กะคิดว่าบ่น่าจะบันไดเนาะครับเนาะคิดว่านะครับผมครับจากเบื้องจากสถานการณ์เพราะว่าน้ำกะตอนนี้ก็ยังบ่ถือว่าขึ้นแห้งพี่น้องครับผมเบิ่งในพี่น้อง แต่เก่าพระผู้ใดได้เบิ่งในหลายคลิปหลายตอนนะครับนอกจากเห็นทั้งมายามโตงนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าบัดนี้น้ำก็เริ่มอื้อขึ้นมาแล้วพี่น้องครับผม เบิ่งในพี่น้อง อันนี้คือเขาหน้าปังเฮาครับพี่น้องครับก็ยังบ่ได้เกี่ยวดอกพี่น้อง เพิ่นว่าถ่ายจักหน้อยเพิ่นว่าพี่น้องครับถ่ายแบบไรบู้ถ่ายน้ำท่วมบ่เรื่องใดพี่น้องครับพอสมบูรณ์กันไม่ทิพย์ก็ได้ แต่ว่าเขาหน้าปังที่เฮาจะเกี่ยวนะครับเนาะคำปกติถ้าเฮาเกี่ยวขายนี่ก็จะ ซ้ำนี่ก็ถือว่าพอเกี่ยวได้พี่น้องครับ แต่ว่าบัดนี้เฮาสิไว้เอ็ดพันธุ์เนาะครับเนาะเป็นพันธุ์ข้าวปลูกเฮาก็จะ เอาไว้เพิ่นแห้งๆดีๆเพิ่นว่าพี่น้องครับผมแต่ว่าเป็นจังไดบู๊พี่น้องครับบัดนี้น้ำก็เริ่มอื้อขึ้นมาเนาะครับเนาะ นี่พี่น้องครับผมครับ อันนี้ก็สำหรับหน้าพอดำนี่ก็ โอ้พี่น้องครับผมปีใดท่วมแห้งๆก็เรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้องครับนี่ถ้าผู้ใดได้เบิ่งนะครับผมครับเมื่อสอง สามปีที่แล้วพี่น้องครับการนำเขาจะอยู่ประมาณนี้เลยนะพี่น้องครับนี่อยู่อยู่พี่แหละพี่น้องครับ เห็นกันเก่าๆเนาะครับเนาะ แต่ว่าปีนี้เริ่มส่งสัญญาณพี่น้องครับผมครับเริ่มอื้อๆขึ้นมาแล้วพี่น้องนี่มึงเนี่ย น้ำนะครับเนาะแต่ว่าทางใต้มองอ่าทางทางโอ้พี่น้องครับผมเพียง เพียงขาตุ้ยแล้วพี่น้องครับช่วงนี้ก็ได้สำหรับน้ำเนาะครับเนาะ แต่ยังว่ามาลุ้นน้ำกันเบิ้งพี่น้องเอ้ย ปีนี้จะเป็นยังไงเนาะครับเนาะสำหรับ อ่า สถานการณ์น้ำท่วมพี่น้องครับ สิคืออัน ปีนั่นบ่พี่น้องครับก็ต้องทาลุ้นน้ำกันเพราะว่าช่วงนี้ก็ สำหรับพายุก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วง ช่วงช่วงท้ายแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าช่วงนี้ก็ถือว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เดือนเก้าเดือนสิบไปแล้วพี่น้องครับเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเลยเดี๋ยวได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ได้ เบิ่งนะพี่น้องครับผมน้ำไหม ลงไปนี่ห้วยพี่น้องครับ คือว่าบ่ฮอดเพียง เงาขากะยังหน่อยละพี่น้องเอ้ยครับบ่ว่ากลัวเนาะครับเนาะเบิ่งนะ น้ำก็เริ่มมามาอยู่มาสู้ขึ้นพี่น้องครับเนี่ยเบิ่งนะ เฮ้ยเขากำลังงามพี่น้องเอ้ย น้ำก็มาพอดีพี่น้องครับ แต่ว่าสำหรับ ฤดูน้ำท่วมน้ำแกงสินะครับเนาะเขาก็เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ก็มาพอกับลุงอากลุงอากสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
พี่น้องเอ้ยสำหรับลุงอากเพิ่นว่าพี่น้องครับ
หาใส่เบ็ดทั่วเลยนี่นะ
โอ้โหพูดนะพูดนะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้นี่น้ำกำลังขึ้นน้ำแกงสินี่ปลากำลังขึ้นมาแล้วลุงเนาะ
ครับ
เมื่อนี้ก็เลยพาพี่พาน้องนะครับผมครับพาพาพี่พาน้องมาหาใส่เบ็ดน้ำแกงน้ำ ขึ้นพี่น้องเอ้ยสำหรับเหยื่อมื่อนี้ก็เป็นเหยื่อที่เก่าแล้วลุงอากเนาะ
แม่น
มื่อนี้ได้เหยื่อใส่เดือน
เนี่ยสิเดือนเนี่ยเขียด ช่วงแรงก็สิไต่เขียดตัว
เบิ่งเลยพี่น้องครับคุณนะ เพราะว่าเงี้ยน้ำแกงเงี้ยน้ำท่วมนี่ใส่เดือนนี้ป่านมักเนาะลุงเนาะ
ง่ายมากแล้วปลาเข็งนะ
อืม หนึ่งพี่น้องเอ้ย อ๋อเสียบไปสักก่อนพี่น้องครับกะเมื่อนี้กะบ่หากินไก่ลุงเนาะหากินเลาะทุ่งไร่ทุ่งนาวิถีอีสานเฮาลุงเนาะ
แมนหากินไก่
อืมหากินใกล้ๆพี่น้องพี่น้องครับผมครับ เพราะว่าน้ำมากอ่ะ
น้ำมันขึ้นมาก
สี่ละพี่น้องเอ้ย
ไก่เลยดิ
อืม แต่ว่าปีนี้จักสิเป็นจั่งใดลุงเนาะสำหรับอ่าน้ำในเฮาก็ได้เนาะ บ่รู้ว่าสิอันนั้นบ่สิท่วมหน่อยท่วมหลายจำใดพี่น้องเอ้ยก็จังทันรุ่นน้ำกันแต่ว่าบ่อยากให้ท่วมล่ะพี่น้องครับ เพราะว่าเขากะกำลังจะได้ผลผลิตนะลุงเนาะจักหน่อยกะ
โอ้ยกำลัง
ถอกได้นี่เขาแม่นบ่ล่ะ
แมนกำลังท้องเลย
บัดนี้นี่มันเป็นจังซี่มาตลอดนะลุงเนาะสำหรับทางบ้านเฮาเนาะ
บ้านเจ๊ แมน
ช่วงยามนี่ยามไอ้ช่วง หน้านี่ยามใดนี่แม่นแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำนี่มาแล้ว
น้ำดีเด้อน้ำดีเด้อน้ำ
น้ำอุดมสมบูรณ์คักว่าติ
สมบูรณ์
<laughs> เอาเอาพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาเลาะใส่ไปสักก่อนลุงเนาะเดี๋ยวตอนแรกจะมาลุ้นยามน้ำกันเนาะ
ครับผม
สำหรับการมา ใส่เบ็ดน้ำแกงน้ำท่วมพี่น้องพี่น้องเอ้ยจะมานบ่ติดตามกันพี่น้องครับ มามามาครับพี่น้องครับผมครับผม มายามเบ็ดน้ำกันครับพี่น้องครับสำหรับแรงนี่น้องเนาะ จะมานบ่เนาะพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้พาพี่มาน้องมาใส่เบ็ดน้ำแกงน้ำท่วมพี่น้องครับด้วยเหยื่อไส้เดือนเนาะครับเนาะ กะตอนนี้ก็แยกกันไปนะครับผมครับกับลุงอากนะครับเนาะ ไปคนละส่วนครับพี่น้อง แต่ว่าเฮามาเลาะทางพี่ละพี่น้องเอ้ย เลาะทางทางพี่ละแต่ลุงอากไปลงไปอีกส่วนหนึ่งพี่น้องครับ มันหลุนน้ำกันเบิงสลับรอบ เล่งพี่น้องเอ้ยจะมานบ่ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าครับพี่น้อง โอ้เหยื่อเดือนนี้ หล่อนไว้อีหลีพี่น้องเอ้ยมาตรฐานขนาดเลยครับพี่น้อง บัดนี้ลุงอากเพิ่นว่าสำหรับช่วง อ่ารอบต่อไปเพิ่นว่าใส่เขียดพี่น้องเอ้ย <laughs> เหยื่อเดือนนี่บ่ปานใดครับพี่น้องครับก็ อยากร่อนแล้วพี่น้องครับสำหรับเหยื่อเดือนก็ได้ ไปทั้งหล่อนบนทั้งหลาย ลุงอากก็เลยว่าสิเป็น ที่ไปหาคุบเขียดสำหรับพี่น้องครับพวกเขียดโม่แน่เขียด อ่า ขาค่ำเลยฮะพี่น้อง มีอย่างหลังจุบจับฮะ ฮะ ฮึฮึรายงานตัวแล้วพี่น้อง แม่ มาแล้วครับพี่น้องครับแต้มแรกแหกมาสำหรับแรงนี่พี่น้อง โอ้ ป่าอย่างพี่น้องครับ เบิ้งจานเบิ้ง อุ้ยสันขนาดพี่น้องเลยครับว่าตะฟังกันเลย เบิ้งพี่น้อง โอ้โหโห เบิ้งมาแล้วพี่น้องเลย เพิ่ม เบิ้งน้ำกันพี่น้องครับโอ้โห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 ป่า กับขันไปหลุดมือพี่น้องเอ้ย ปาด บ้านปลาเข็งซีพีพี่น้องครับโอ้โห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 ปั๊บเปิดพี่น้องเอ้ย อุ้ย ได้ปิ้งแล้วพี่น้องครับผมครับป๊าดพี่น้อง ตัวงามครับพี่น้องครับเบิ้งนะ อุ้ยปลาเข็งหน้าพี่น้องเอ้ยเอา แต้มแรกมาแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดสักก่อนพี่น้องครับ อ๋อพี่น้องเอ้ยเอา เลาะไม้แรกก่อนครับพี่น้อง โอ้ ถ้าหนูจะเป็นยังไงเนาะพี่น้องครับผมที่ส่งเป็น มิดเนาะพี่น้องครับ โอ้ ว่าเนี้ยเดือนนี้ ต้องยอมรับพี่น้องเอ้ยประเภทหล่อนนี้ หล่อนไว้พี่น้องครับเบิดไว้ครับ โอ้ยพี่น้องครับเบิ่งไหลลงอากไปทางไหนอีกเนาะไปเนาะ เอาเอามาพี่น้องครับเฮา พยายามเลาะทางนี้เบิ่งก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวเตรียมกันอีกบ่พี่น้องครับผม หนักไหม อันนี้ขนาดว่าน้ำเนี่ยเพิ่นกะ สูบคู่มือได้ครับพี่น้อง สำหรับเครื่องสูบกับบักสามสี่เครื่องผลละพี่น้องเลย ทำบ่สูบเนี่ยจ้าสิเป็นจังไดพี่น้องครับให้จังกว่านี้นะครับเนาะเพราะว่าน้ำ เอ่อในเขตพื้นที่นะครับครับแถวบ้านดอนดูในเขต ในเขตอ่าในเขตหมู่บ้านเฮานะครับหลายๆหมู่บ้านเลยพี่น้องครับผม ก็ถือว่าเป็นพื้นที่อีหยังไรพี่น้องครับเป็นพื้นที่ พื้นที่ลุ่มต่ำนะพี่น้องครับเพราะว่าน้ำนี่ คำมาปีใดปีนั้นในแถวนี้ละพี่น้องครับถ่วมก้อนหมูพี่น้องพื้นที่น้ำถ่วมก็ว่าได้นะครับเนาะ โอ้ยมันมาพี่น้องใจปวดแล้ว แต่ละปีนี่ ใจหายใจความพี่น้องครับฐานรุ่นไว้ถ่วมหรือบ่ถ่วมถ่วมหรือบ่ถ่วมหมดเลยพี่น้องเอ้ย อืมยังไงล่ะพี่น้อง เฮ้ยเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> บัดนี้ลุง ลุงอากว่าบ่ต้องเสียบอันเนี้ยเดือนเพิ่นว่าพี่น้องครับเสียบเนี้ยเขียดไปเลยเพิ่นว่า สงสัยไปหาคุบเขียดอยู่แล้วพี่น้องครับลุงอากก็ได้เอ้า เดี๋ยวเฮาเลาะก่อนพี่น้องเอ้ยอย่าเอาสักก่อนนะครับเนาะถ้าเกิดว่าตัวใดมันติดเฮาก็ต้องเอาสักก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลุดแล้วพี่น้อง โอ้ยซื้อมากันหล่อนพี่น้องเอ้ย เอาเอามารุ่นรุ่นไปพี่น้องครับ อย่างดีหล่อนดีครับ แม่พี่น้องครับเบิ่งนะ โอ้ยหลุดบ่พี่น้องครับจะว่า สายเบ็ด พันคันเบ็ดอยู่เพิ่งพี่น้องเอ้ย หล่อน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  <laughs> เป็นจังไดเนาะพี่น้องครับปลาน้ำท่วมปลาน้ำแกงเนาะ สำหรับปลาพวกนี้ก็แล้วแต่จังหวะเลยพี่น้องครับจังหวะหมานจังหวะบ่หมานคือกันเลยพี่น้อง เพราะว่ามันขึ้นมาจังซี่เนี่ยโอ้ อาหารการกินเพิ่นนี่ก็หลายคือกันเลยครับพี่น้อง แนวกินหลายว่าต่อไป นี่นะ ร้อน เพราะว่าถ่วมกันมาสิจักมดจักแมงแน่แล้วนะครับเนาะ นี่เบิดแล้วปลาก็ขึ้นมาหากินในพื้นที่น้ำท่วมสิละพี่น้องครับ ยังไงพี่น้อง ไม่ ยังเนาะ เห็นแต่ตีนก็เขายุบไปพี่น้องครับหนูหรืออย่างเนาะ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง โอ้ยตีนไปตีนไปทางพุ่นพี่น้องเลย ปลาคืออย่าง ตีนก่อเขาเป็นตะย่านแท้ โอ้เข้าใจว่าหนู แต่ว่าหนูมันคือจะมาอยู่บ่พี่น้องครับน้ำท่วมนี่สิเนาะปลาละพี่น้องครับ โอ้โหนะ หมอนอยู่จอมจอมอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย แม่งเลย เอาไว้เลยพี่น้องครับตกคันแท่หน้าเลยเนาะ เฮ้ย น้ำเครื่องแข็งเป็นพี่เดิน เอา ไปพี่น้องครับเฮาเดี๋ยวเลาะยามไปสักก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยว จังรุ่นน้ำกันเป็นมื้ออื่นเช้าพี่น้องครับผมจังมายามกันอีกทีนึงเด้อ ติดตามกันเบิ่งพี่น้องครับผม ว่าสิหมานบ่ เนาะครับเนาะ โอ้ ไฟก็จากเบิดพี่น้องครับเบิดชาร์จไฟไว้ โอ้ยนี่ ดึงมาเกี่ยวไว้พี่น้องเลย อืม นี่ อ่ะพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อเช้าลุ้นนำกันครับพี่น้องติดตามกันครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับครับผมสำหรับเช้านี้กำลังจะพาพี่น้องมายามเบ็ดนะครับเนาะหลังจากที่เมื่อคืนกะ พากันยามกะถือว่าบ่ค่อยหมานไปไหนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเมื่อคืนเขากะยามแต่หัวค่ำนะครับเนาะ ก็ยามแค่รอบแรกนะครับผมครับ นี่เขาบ้านเลยแต่ว่าเช้านี้พ่อสมบูรณ์รู้สึกว่า สิมายามก่อนแล้วเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยแต่เช้าบุละ เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับ ยามแล้วไปเนาะพ่อสมบูรณ์เนาะ โอ้บรรยากาศตอนเช้าพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ถือว่า เข้าช่วงฤดูกาลปลายฝนต้นหนาวนะพี่น้องเนาะ ช่วงเช้าสิก็เริ่มมีหมอกมีอย่างกันได้พี่น้องครับ อ๋อเดี๋ยวรุ่นน้ำกันเบิ้งมานี่ทางพี่กับพ่อสมบูรณ์สวัสดีครับพ่อสมบูรณ์
ครับขอสมุนเก่าครับผม
อืมไปที่ไหนพ่อนี่ยามมาได้ใส่ห่อใส่แล้วยามเบิดไป
โอ้ยยามมาตะฝุ่นละ
ยามเบิดแล้ว ทางนี้กับแล้วไปติ
แล้วแล้ว
ยังเหลือแต่ทำนี่ไปนี่
แม่นเดี๋ยวจะหนีไปนี่ล่ะโค้งไปนี่ล่ะ
ได้ยักโตแล้วครับพ่อดูนี่
โอ้ยเขาจะได้สองแต้มนั่น
<laughs> ถือว่าท่านมาไป
หมอว่าท่านหมันไปไหน
เอาเอาไปไปพี่น้องครับรุ่นน้ำกันเบิ้ง ครับเมื่อวานนี่ก็พ่อสมบูรณ์แน่ลุงอากแน่พี่น้องครับมาใส่น้ำกันพี่น้องครับผมพ่อช่วงนี้นี่ ถือว่าน้ำกำลังไหลเนาะพ่อเนาะน้ำกำลังไหลน้ำกำลังแกงพี่น้องครับก็เลยพาพี่น้องมาใส่เบ็ดน้ำแกงเบิ้งพี่น้องพี่น้อง อืม นะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ใส่ไปน้ำทางน้ำอย่างไปที่พ่อบ่
แม่น
อู้ส่วนมากหล่อนนะพ่อเนาะ อืมอืม
โอ้ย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 
อืมพี่น้องครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาเร็ว
เนี่ย
มือ พี่น้องครับผม ปาด นี่บักเคอบักเคอพี่น้องเอ้ยมาแล้วพี่น้องครับผม นี่ เอาขึ้นมาพี่พ่อขึ้นพี่
เนี่ยมึง บ่ได้เด้อนะ
ขึ้นมาพี่ก่อนขึ้นมาพี่ก่อน อู้ เบิ้งนะพี่น้องโอ้โห ปาดบักตัวละโลพ่อตัวนี้
บ่บ่ถึงดอก
โอ้โหมามาแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวที่สามพี่น้องครับสำหรับเช้านี้แล้วพ่อเนาะ
แม่นครับผม
ปาดแสดงว่าเฮามาละหมานเลยพี่น้องเอ้ยพ่อสมบูรณ์กันเลยเพิ่นว่าจะเก่าได้แต่ตัวน้อยเบิ่งในพี่น้องครับคลอแค่แหละ แสดงว่าปลานี่ก็มีทั้งน้อยทั้งไงนะพ่อช่วงนี้เนาะ
แม่น
อืมสังเกตเบิ่งพี่น้องครับปลา ปลาห่วยปลาน้ำใสนี่ตัวเพิ่นสิออกดำๆเล็กน้อยนะพ่อเนาะ
แม่นน้ำใสเป็นจั่งซี้ล่ะปลา
อืมเพราะว่าปลาก็ขึ้นมาถึงข้างๆพุ่นละพี่น้องครับช่วงนี้
มันตัวดำตัว
เออเนาะปลานี่ที่บ่กู้พ่อหรืออันนั้นไว้เลยติมื้อแรงยังมาเสียบเหยื่อติถึงเด้
หลังนี่ขี้กู้อยู่หลังนี่
อืม
แต่ว่าหมู่น่ะบ่กู้ดอก
ครับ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 โอ้เอาไปพี่น้องครับเฮา โอ้ พี่น้องครับจะแม่นหากินง่ายคักพี่น้องเอ้ย ฮึเข่งติ้งพี่น้อง
โอ้ยปูปู ขึ้นมาอีกพี่ต้นนี่
ปูไต
แม่นนั่น้
เอ ยเนาะเอาไปไปรุ่นน้ำกันไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย อืม สำหรับปูปลานาเหนียวก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เพราะว่าช่วงนาน้ำนี้ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะพ่อเนาะ
แม่น
อืม
โอ้นี่เงียนหมด
ปลากับมาน้ำน้ำนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
น้ำกับปลามาคู่กันพ่อพี่น้องครับ
เนี่ย
อืม อู้ส่วนมากหล่อนดีพี่น้องครับเงี้ยเนาะพ่อเนาะ
หลอนหลอน
เอาไปพี่น้องครับเฮา ไปเรื่อยสักก่อนพี่น้องครับ อืม เออเป็นไงครับพานุ่มได้ยัง
มีแต่ปลาเลยนี่
เฮ้ยเราเนี่ย พี่น้องเบิ้งกันนะตัวนี้ โอ้พี่น้องครับพานุ่มเพิ่นกันล่าให้กันปาด ผมจะใส่กระสอบไม่ปลาอย่าง
ปลาไหลปลาตองไต
ปาดพี่น้อง แสดงว่าไปใส่เบ็ดปลาไหลดิครับเอาอยู่เมื่อคืนเนี่ย
เป็นปลาคอไหม
อันได้ปลาไหล
พ่อหัวใส่หมดแล้วครับ
โอ้หล่ะพี่น้องครับโอ
ส่วนมดปลาคอ้
พี่น้องครับพานุ่มปาด โอ้เอาขึ้นมาพี่น้องบางนั่นคือหมานแท้พานุ่มปลาไหลอันปลาตองไหมพ่อปลาเพิ่นแม่อะไรทุกเนี่ยอันนี้ปลาเบ็ดด้วยกันบ่ครับโอ
เนี่ย้
อยู่นี่กะบักเกือบสองโลพอได้เนี่ยนุ่ม
งาน
ปลาคอพี่น้องครับเบิ่งเนี่ย เออตัว
โอ้
อืม อุ้
โอ้
ต้มมาพ่อ
ปลาไหลจังมาโตอุบาทแท้เนี่ย
อ่าอันนี้ใส่จักหลังครับพระนุ่มอันนี้แม่ยกโชว์งามๆก่อนนะพ่อดูนี่
โอ้ยมันบ่อยู่ให้เด้
ใส่บางหาหกหลังนี่แหละ
เนี่ย
อืม
ถือว่าไงบักคักตัวนี้พ่อ
แม่น
ฝากตรงเดี๋ยว
สุดยอดเลยพันนมเอ้ย เวทจะได้กินกับพันนมเลยเนี่ยพักเพชรตันกินได้ปะยัง
ตัวนี้ก็นี่คือกัน
โอ้เอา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 
โอ้
ได้หลายตัวด้วยไหม
ตาย
สุดยอดสุดยอดสุดยอดพี่น้องครับผมเอาเอาเอาไปเอาไปไปพี่น้องครับเดี๋ยวพันนมจะไปด้วยกินนะพันนมเนาะเอาพี่น้องครับจามไปต่อเนี่ยพี่น้องครับ
เกี่ยว
เมื่อกี้นี่เห็นพันนมได้ปลาไหลพี่น้องครับพ่อสมบูรณ์ก็บ่ได้นาปะนี่ เบ็ดถึกแล้วพี่น้องครับพี่น้องครับก็เกี่ยวครับเกี่ยวแน่แต่พ่อ
มันปลาไหลคือมันงูตัวนี้
ว้ายปลาไหลแล้วเนาะมึงเนี่ย
จะมาโตอุบาทดูพะโล้แท้เนี่ยตัวปลาไหลก็ได้
พี่น้อง พันนมพันได้ตัวบักไงเพราะว่าพันใส่ในหูนะพ่อเนาะ
แม่น
อันนี้เขาใส่จังสี่มันกับประมาณนี้แหละพี่น้องครับผมปลาไหลกินเบ็ดพี่น้องครับ นี่หากระต่ายบ่พ่อตายบ่
ตายตาย
มันเกี่ยวคักเกี่ยวแน่เนาะ
ยังไง
ปลาไหลนี่พี่น้องครับข้าไม่ได้ถือเบ็ดนี่ที่หันบักคักเลยข้าบ่ขาดกระต่าย
แม่น
ลักษณะเพื่อนนะพ่อเนาะ บ่ค่อยอันนั้นได้พี่น้องครับผมสู้ตายหรือได้พี่น้องครับปลาไหลนี่โอ้
ยเกี่ยวได้เกี่ยวดีเถอะมึงเนี่ย
ได้ปนแล้วพี่น้องเอ้ย เคยกินอยู่บ่พ่อปนปลาไหล
เคยกิน
แซ่บบ่
ว่ามันก็แซ่บเนาะ
โอ้ยปนพี่น้องครับ <laughs> ว่ามันแซ่บก็ปนป่าเลยเนาะพ่อเนาะปนเอียนเนาะ เบิ่งพี่น้องครับปน
เกี่ยวได้เกี่ยวดีมึงเนี่ย
เอาเบ็ดเก่ามาโหลดพ่อเอ้ยไปปลดยึดมันอันนั้นได้บ่ล่ะ
มึงกัน
ปลดได้บ่ล่ะ
มึงกัน
ชาตะเก้าครับกินเขาเลือกเขาได้ปาดเขา เข้าเบ็ดผู้ได้พี่น้องเอ้ย
นี่อันนี้เห็นเบ็ดอยู่
โอ้ใครอยู่กินบ่เลิกแต่เนาะ
งานกินบ่เลิก
อุ้ยแต่ว่าเกี่ยวคักเกี่ยวแน่พี่น้องเอ้ยเขาไม่ได้ถือกับ คักแน่หลายคน ตรวจไปแล้วพี่น้องครับมันปลากินเบ็ดหรือว่าทั้งหลังห้อง คือดังบุบบับหลดนี่ พี่น้องเอ้ยอ๋อเอาสมบูรณ์เอาออกก่อน มาตรฐานพี่น้องครับห้อง อืมเออ
นั่น
อ่ะพดแล้วพี่น้องครับผมอันนี้เบ็ดก็ไว้ก่อนนะพ่อเนาะ
แม่นเอาไว้นี่จะกันเบ็ด
แล้วจังหาเนี้ยมาเสียบพี่น้องครับผมสวยๆ แต่ว่าบัดนี้เนี่ยคำยังกับเบ็ดนี่เสียบพอหรือว่าเสียบแต่ตอนแรกอย่างเดียวเสียบเบ็ดเนี่ย
บอกกันเขามีเงี้ยเขาเสียบไปเลย
เสียบไว้เลยก็ดีกันเนาะ
แม่นยามเวียนมันก็กินคือเก่า
อืม สำหรับเงี้ยยังเว้นกันแล้วแต่สิใส่พี่น้องครับเขียดแน่ปูแน่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ถ้ามีใส่เดือนก็ใส่ใส่เดือนไปพี่น้องเอ้ยอ๋อ
อืม
มามาอีกแล้วพี่น้องครับวันนี้อุ้ยมาตรฐานพี่น้องเอ้ยห่วย สามีอยู่สิกินเนี่ยมันก็พอได้อยู่ได้กินได้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
คือจังเมื่อกี้นี่กับพันนมโอ้พี่น้องครับผมจัดไปแล้วพี่น้องครับเพราะว่า ไปหาใส่ก็พอได้อยู่พี่น้องครับปลาป่าช่วงนี้ แต่ว่าปลาไหลเนี่ยก็ช่วงนี้ก็มีน้ำแกงน้ำอย่างกันนี้น้ำคือกันได้เนาะพ่อเนาะปลาไหลกันได้เนาะ
เขาขึ้นมาพี่แล้ว
อืมขึ้นมาน้ำน้ำคือกันได้พี่น้อง
น้ำน้ำกันเลย
ไปเรือทั้งไหนอีกพ่อทั้งที่อีกที
นี่ละไปนี่ละ
อืม โอ้ใส่อ่อมเลยพี่น้องเลยพ่อสมบูรณ์กับลุงอาก
วะ
อืม
สงสัยเมียเหมือนอย่างนี้
ครับ เพราะว่าผมวานมันใส่รัดกันพี่น้องครับพ่อสมบูรณ์ใส่ฟังนี่ลุงอากใส่ส่วนทั้งนั้นพี่น้อง
เบ็ดบ่ติงแปลว่าบ่มีปลา
อืมคำไม่บ่ตีแสดงว่าบ่ถือก็ดิ
แปลว่าบ่ถือนั่น
อืมเอาไป โอ้ ไปทำกันเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
ยุ่งพี่
เบิ่งพี่น้องครับพ่อสมบูรณ์ใส่อ้อมไปเบิดเลยพี่น้อง <laughs> อันนี้เนี่ยหล่อนนะพ่อน้อยทั้งนี้เนาะ
ร้อนร้อน
เออ หล่อนดีหล่อนดีครับพี่น้องเอาไปหล่นน้ำกันเรื่อยๆสักวัน
แล้วนี่ก็ร้อน
เออ
มามามา
ฮึ ฮึ ยังละพ่อ
เบิ่งไปยังเลยปุ้ยอยู่นั่นน่ะ
ฮึ เอาแล้วพี่น้องครับผมเมื่อกี้นี่โอ้คันเบ็ดเปียกนี่แม่นแล้ว เอาเลยเด้อพี่น้องครับเป็นจะได้นอไปนอ
งานบ่ล่ะ
เมื่อกี้ยูยัดเฮ้ยยูยัดแน่พี่น้องครับผมส่งสัญญาณแล้ว หลุดน้ำกันพี่น้องครับเป็นปลาอย่างนอ
โอ้ ไก่ตัวบด ไก่ตัวบดถอนไปเนี่ย
อืมฮึฮึ
โอ้โหโอ้
ค่อยๆพี่น้องครับ อืม อืมอุ้ยพี่น้องครับผมไอช่อนมาอีกแล้วพี่น้องครับอุ้ยโชว์พี่ช่อนงามๆเลยพ่อ
มาแล้วมาแล้วบาดนี้
<laughs> ยกโชว์พี่น้องงามๆเนี่ย เออมันอยู่ไกลแล้วมีเราพี่น้องครับผมอุ้ยสวยงามพุ่นนะต้องกำข้อไปเลยพี่น้องครับผมอุ้ยสวยงามเลยเอาปลดสะก้อนพี่น้องครับผมเฮามาหันมาแล้วนะครับผมอันนี้แต้มที่เท่าไหร่แล้วพ่อ
ครับ
แต้มที่สี่ที่หาเลยเนาะ
โอ้ย ที่ซีดแล้วหาแล้ว
ห่วยพี่น้องครับผมมันก็ถือว่าหมานเติบอยู่ได้นะพ่อเนาะ
แมน
เพราะว่าการใส่เบ็ดน้ำแกงนี่ก็ถือว่าห่วยพี่น้องครับผมพอได้อยู่ได้กินตัวละ เอา สุดยอดแล้วพี่น้องครับ สำหรับพ่อสมบูรณ์นี่ถือว่าครั้งแรกของปีบ่นี่ใส่เบ็ดนี่
แมนไม่ว่าเลยล่ะ
<laughs> ครั้งแรกของครั้งแรกของเดือนแล้วพี่น้องครับคำว่าปีก็จะพูดนะพ่อเนาะก็ใส่อยู่เรื่อยอยู่
แมนเอาเอาไว้นี่มือแรงเอามาเสียบอีก
อืม
เนี่ย
ครับเพิ่นว่าคำบ่ใส่ก็สิวางไดพี่น้องครับเพราะว่าน้ำก็ขึ้นมาคักปานนี้ก็ใส่นี่แล้วนะพ่อเนาะ
แมน แมน
เอาไปพี่น้องครับรุ่นไปอีกสักวันเฮา
โอ้เนี่ยยังยั่งเสืออยู่คุณ
อืม
เนี่ยเสียบ
แต่ว่าผู้ก็จังอัน ค้านถาว่าคำเนียมันแตกตายป่าบ่อยากกินได้เพิ่นว่ามันแม่นบ่พอดูเนี่ย มันบ่บ่หยังเพิ่นบ่อยากอันนั้นเด้โหคำจังซี่นี่โอเคเลยนี่พี่น้องครับนี่เพิ่นว่านี่
มันดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่คุณน่ะ ดิ้นอยู่
เออครับจังซี่นี่ปลามักเพิ่นว่าพี่น้องครับนี่
แม่นแต่ว่าปลาไว้ทำมาพ่อที่หรอก
อืมโดยเฉพาะปลาคอนะพ่อเนาะ
แม่น
พวกเขียดพวกหยังที่นี่พี่น้องครับผมสวบกับรถแล้วพี่น้องอ๋อ ไปเลยสักก่อนพี่น้องครับห้อง
หลังนี้เมียหมด
อืม นี่ครับผมพี่น้องเอาไป โอ้พี่น้องครับเบิ้งนะพ่อสมบูรณ์ใส่อ้อมอีหลีตัวละพี่น้อง
คือหมูคือปูของกินเนาะฮันเนี่ย
ยังล่ะพ่อ
มีฝาบ่
อยู่น้ำกัน นี่ดึงเข้าไปอยู่ให้บนหัวพี่น้องครับ
โอ้ยผม
โอ
ดึงกินเนี่ย
้ แสดงว่ามันนั่นดึงซื่อๆมันหลุดบ่พ่อ
แม่นแม่น
อืมเอาไปไปพี่น้องครับ
เนี่ยมันคือมูลอุ้ยปุ๋ยเนาะบ้านนี้เนาะ
หืม เอาแล้วพี่น้องครับผม
คือมูลอุ้ยปุ๋ยจังซี่เนาะบ้านนี้
คันเบ็ดโกงเรานะพี่น้องครับผมครับเบิ้งน้ำกันพี่น้องครับผมรุ่นน้ำกันเบิ้งพี่น้อง นี่คันเบ็ดเกือบหักพี่น้องครับผม อยู่วะล่ะพ่อ
อยู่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 
เอาเร็วพี่น้องครับ มาอีกแล้ว ฮึ ฮึ
เดี๋ยวเดี๋ยวคือเกี่ยวใดเกี่ยวดีแถวนี้
พี่น้องครับ โอ้ยเบิ้งพี่น้องครับแต่ละตัวไม่รู้บักงามตัวนี้พ่อช่วยพี่ช่วยน้องพ่อน่ะ โอ้ยตัวพี่น้องครับเบิ้งเนี่ย รุ่นบัก
น้องเอ้ย
โอ้ยสวยงามเลยพี่น้องครับผมถือว่ามาตรฐานแล้วนะพ่อเนาะ
มันจะทานแล้วเนี่ย
อ๋อสุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย
เนาะบ้านนี้
รับการใส่เบ็ดน้ำแกงพี่น้องครับครั้งแรกของปีพี่น้องครับของพ่อสมบูรณ์ ก็ถือว่ามาแล้ว วันนี้ลุงอากผัดเพิ่นบ่ทันได้มาแล้วพ่อเนาะเขาก็ยามก็จะไปอยู่ให้กินน้ำกันเนาะ
แม่น
แบ่งกันไปอยู่ไปกินพี่น้องครับพอได้อยู่ได้กินไปแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอามาตรฐานแล้ว เอาเอาจากติดตามกันอีกนึงพี่น้องครับสำหรับคลิปหน้าคลิปไหนแล้วพ่อเนาะ
ครับผม
เออว่าจะไปเอ็ดเมนูแบบใดหรือว่าที่มีอย่างให้พี่น้องได้เบิ่งหันติดตามคลิปหน้าคลิปไหนแล้วพ่อเนาะ
ติดตามครับผม
เอาเอาสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานไว้ทันทีพี่น้องครับ
ครับ